อืมมุดไตยออืม อืม ปลายังสูบ อืมสูบกับคุยลามหนึ่งตัว อืม เข็ดแดงดิ สองตัว อืมปลาเข็ดแดง แดง
ไปเที่ยวก็ไม่ได้เอามาไปจับ สามเซนอ่ะสองเซนครึ่งอัน
สวัสดี
แล้วก็ลักซื้อไปถึงอันเจ็ดเจ็ดศอกน่ะหนักหัวไหล
เอฟซี ทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีท่านที่เพิ่งเข้ามาชมช่องทำมาหากินถิ่นไทยครับ
ถ้าเราใต้เราขาจ้อมมันจะเลาะอยู่แล้วมันหักกัน
มื้อนี้มาลุ้นเซียนยอยกยอน้ำหมากครับ เรามากันสองสามมื้อแล้ว มาทีหลังเขา
เดี๋ยวสามเซนลงคือเก่าสองเซนครึ่งแปดศอกมัน
ดูสิเป็นจั่งใดสิหมานบ่หมานเดี๋ยวมาลุ้นกันครับ
ไม่ได้เอามาอยู่บ้าน
เริ่มได้จับนี่แล้วครับปลาสร้อย เก็ดแดง
จับเลี้ยงด่างนั่นด่างนี่เราลักซื้อเนาะเก็บศอกไว้ย้ำแต่
สร้อยนกเขานะครับ กระโดด มุดตาย้ออยู่ด้วยล่ะ ปลามันถึงใต้แล้วนะคะสามเซนอยู่นะปลานะ มุดใต้ย้อคือ
เอาสามเซนนี้ตัวที่
อืมปลาสามเซน ถึงใต้ย้อคือ จับเรื่อยๆบาละโต ห่างๆครับ พอได้ลุ้น เล่นๆสำหรับเซียนยอยกยอน้ำหมากวัดดวงไปเรื่อยๆครับสิหมานบ่หมาน บ่รู้แล้วครับแต่ละมือลุ้นไป มุดใต้ยอป่ามันอยู่ใต้หินแล้ววะจุ
อืม อืม
ป่าอยู่ใต้หิน อยู่เทิงยอกับขาเนี่ยป่า อยู่ใต้ยอ
เนื้อขาดก็ไม่ได้กิน ขาดไม่ไป
อืม อืม ปลาเป็นปลาสอยนะครับสองเส้นครึ่งสามเส้น จับทีละโตสองโต ยอดินดินนั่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 น สูบครับสูบ สูบน้อย มาแล้ว โอ้โหไต่ยอ <laughs> หลุดละ สี่ห้าตัวครับสี่ห้าตัว ปลา
อ้าวถุงกระเทียวทั้งรถไหนสันเนี่ยอ่ะ ถุงกระเทียวทั้งรถน่ะ ถุงกระเทียว ถุงกระเทียวด้ามจับน่ะทั้งรถน่ะ
ปลามุดไตยอหมดเลย ยอใส่ที่ข้างหินแล้วครับปลาลิมุดไตยอ ปลามูนี้บ่รอดย้อนครับ ปลาสามเส้นคาอยู่ ไข่เลยเนาะปลาขาวเป นี่ถือตัวไตยอเถอะ บ่ได้ตักปลาหรอกได้จับเอาทีละตัวโอ้หูขาดดูจู จับทีละตัวครับปลามุด ไตยอ หางยอทับปลา
อืมใช่ไหม ใช่งอกัน
วางยอบ่ได้
มาหาประตู
วางยอเทินป่า วางยอทับป่า อยู่น้ำโขดอยู่น้ำหินนี่วะ หินที่เขา เลี้ยงไว้น้ำน้ำฟัง ถืออยู่เลยถือสุดรอบอยู่มันหนักอยู่ใต้ยอ ปลา ถึงถึงกับมุดยอ ลงข้างใต้ เก็บเรื่อยๆอยู่ ตัวมัน มุดตายอครับ ปลาอยู่ใต้ยอ ปลาตัวสองตัว
นั่นกะที่มาคนนี้กะที่มา พากันที่ไปห้วยได้เราบ่ไป อาศัยว่าปลาร้ามา
เลยบ่ได้มาติ
นะ
ก็อยู่บ้านดีๆแล้วหาไก่มันไปกระตุกเส้น
ก็นั่นละ มันวุ่นวายมันว่าไปทางใดดี
อืมขาวกละโอ้ออกตาม <laughs> ปลามันอยู่ใต้ยอคือว่า อืม มุดใต้ยอก็ต้องปลดเอาแล้วครับ ยากที่มาถือ น้ำไหลไปนี่มันบ่มีทางในบ่ทางใน โค้ง อืม มุดได้ย้อเท่าตา บ่ได้ตักจับเอา ลามหน่อยจ้ะ ลาม โค้งตะข้อก็ดิถือกว่า พันละโตสองโต อืมอืมอืม มาเข้าหลังมาเข้านี่แล้ว ปลาเจ้ามาเข้าหลังนี้แล้ว <laughs> มีแต่ปลาขาวแปะ หืม ไต่ย้อน รุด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 เกาะละขาวแปะ น้ำตกน้ำจ้อย อืม ไข่เต็มท้อง มันยังบ่ไข่ออกวะปลาขาวเปน้ำ
ปลาสิบสามกิโล
น้ำบ่ทันมาเตะ
กล้องขวเก็บ
หนึ่งตัว
ไม่ขอเขียน
ปลาหัวแข็งหน่อย อืม ไต่ย้อ
โอ้มันงอขาดดิ
ขาดเต็มเลย
ไม่
อืม ไต่ยอ
ไป ลงวานเอาก็
ได้กาแฟกระป๋องนึงไปเลย
สูบน้อยสูบน้อย หุยไต่ไปแล้วสูบหลายใต้น้ำ อืมมุดไต่ยออืม อืม ไปยังสูบ อืมสูบกับคุยลามหนึ่งตัว สองตัวครับสองตัว ตัวที่สามอยู่ใต้ยอ ป่าวันนี้ต้องวางยอทับครับ มุดขึ้นมาเถอะ ไม้วันนี้ก็เป็นประตูน้ำเขานะครับ ทางเก็บน้ำ ประตูน้ำเขา น้ำมาหลายมือแล้วครับวันนี้มา เขามาเอาปลาสองสามมือละ
ก็สมซีบอกว่าสองตาพุ่นละ ไปโลดที่ขาดตาใดก้อนกับที่นั่นตาใดไปนั่นโลด
หนึ่งตัว
พอออกไปพอว่า
เก็บไปบาทละตัว
หืวานทันบ่ ทันสันวานได้สองตาแล้วตานี่ที่แล้วแล้วเนี่ยวะ
เก็บบาทละตัว สองตัวกับหัวทิ่มเนาะ ปลดเอาครับมื้อนี้บ่ได้ตักปลาหรอก หีดออกตา
กันมันอยู่ขนาดไหนเนาะ
อืม คิดเองดิ สองตัว นางเด ตัว มือยอก็บ่ได้ตักแล้วครับมือส่วนมากปลดเอา ปลามุดตา ตัวสองตัว สะสมไป ปลาก็ได้สองโลครับปลาถือแป๊บเดียวลงมาใหม่ๆถือ ปลา สร้อยนกเขา บ้านเดินปลาเกล็ดแดง สร้อยนกเขา สูบหน่อยนะครับ ลามมีลามก็มี สองโลอยู่ครับเลี้ยวเลี้ยงอยู่เนี่ย ปลาถือทอดเดียว เห็นยอกับเก็บยอแล้วครับค่อยถือปลา ได้ผู้ละน้อยผู้ละโลสองโล มัน น้ำมันไหลหลายมือแล้วครับมือนี้มือที่สามละ ได้มาตั้งแต่เล็กๆ ได้อยู่โลนึง
ตามเดียว
แต่พอเลี้ยวเลี้ยง
น้อยๆคืออะไรยังได้ทอด
แต่พอเลี้ยวเลี้ยงกำลังทอดพอดีอ่า
ถ้าได้หลายไม่ได้กินดอก
เจ้า
ตอนเป็นตึ้งลงไม่ไหม
ได้หลายด้วยนะ
ถ้าเช้าตื่นเนี่ย
โอ้ปลาเกล็ดแดงดู ของเราซื้อได้ปลาเกล็ดแดง
คิดว่าตะจันต้องได้ป๋าพละ
ทั้งใด
ฟังทางไหนมันไปลื้อไอ้นั่นป๋ามันหลุดหรอก
แมนยูคันลือได้นะ
หัวได้กับเป็นคนเร็ว
คันลือลือวางได้นะ โอ้เอาซื้อได้ปลาเกล็ดแดง
ตั้งใจคุณ
มีตัวใหญ่ๆเลย
เก็บด้วย
ได้หลายน้อยก็ได้หลายแล้วนะโอ้ตั้งกิโลตั้งกิโล
มีแต่ปลาเจ็ดมีแต่ปลาตัวงามเด้อน้องอ่ะคือ
น้อยก็ได้หลาย โอ้ ง่ายก็ย่อสี่เซนนี่กันดิ
เราเรากำลังได้ปลาด้วยนั่นนะ
อืมถึกถึกด้วยนะ
เจ้าป้ามาอย่าง
มัน
ลงไปหาเขาบอกว่ากินข้าวแล้วว่าจะลง
นี่ก็ได้เกือบสี่โลอยู่ครับ
ลงไปบ่น่ะ
ไปหาหนูหลาปลาเอาเสิร์ฟตัวงามดี
พอได้ปลาปลาเกล็ดแดงดี ได้อยู่ตอนนี้ก็ได้คันว่าได้จูนเขาถือ
ของแฟนมันเต้าถึงเพราะว่า
ถ้ามันถือคือยังตอนแรกๆกัน
เขาลงไปเบิ่ง
เขาถึงจะขอกวนน้ำด้วยนะ
ลงไปเบิ่งของวัน ก็ได้บอกว่ามา
ปลาก็ถือตอนเช้าอยู่ ตอนนี้ก็เงียบเงียบได้พุละสามโล สองสามโล คลิปหน้าซิมยกไหนไปตามรุ่นกันไหมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งจะได้เตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆเข้ามาครับวันนี้ก็จบคลิปแค่นี้แล้วครับสวัสดีครับ